สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลาวหล่มสักสิพามาเฮ็ดข้าวมันไก่อยู่ประเทศอเมริกาเด้อค่ะ ข้าวมันไก่อันนี้เฮาอีใส่แอปเปิ้ลลงไปนำค่ะ แล้วเฮาอีไปผัดกระเทียมหอม แล้วก็แอปเปิ้ล ผัดให้สุกพอดีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ บ่ต้องใจฮ้อน พอเฮาผัดจักพัก ก็มาล้างข้าวหอมมะลิใส่ค่ะ ใส่เข้าไปผัดนำกันเด้อค่ะ ให้ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ผัดให้ข้าวหอมมะลิมันสุกจักหน่อยนึงค่ะ บ่ต้องให้มันสุกหลาย ผัดเข้ากับผักมันพอได้ที่แล้วก็โยนผักหอมป้อมลงไปค่ะ ล้างก่อนเด้อ เสร็จแล้วเฮาสิมาเอาน้ำที่เฮาต้มไก่อะค่ะ เอามาใส่ข้าว ใส่หุงข้าวเนาะ ใส่หลายปานใดค่ะ ใส่ให้มันท่วมข้าวมาจากข้อมือหนึ่ง สิเอาพริกไทยป่นใส่ข้าวก่อนเด้อค่ะ แล้วค่อยเอาฝาหม้อมาปิด แล้วก็ลดไฟลงหน่อยหนึ่ง หุงข้าวครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเฮามาจัดจานเนาะ จัดจานใส่ข้าวใส่ไก่ใส่น้ำจิ้มให้สวยงาม แล้วก็เอิ้นคนมากินเลย มาเด้อค่ะ มากินข้าวมันไก่ค่ะ คนชิมค่ะ ข้าวมันไก่ เป็นไง คิดถึงเมืองไทย
อร่อยจัง
อือฮึ อือฮึ ยกนิ้วให้หน่อย ยกนิ้ว thumb up อร่อยค่ะ มีน้ำซุป มีทุกอย่าง
50 บาทครับ
โอ้ย 50 บาทยังไง 80 บาทนั่นแหละ
80 บาท ไม่